ประเด็นคือจะใส่อะไรข้าว
เขาผมผมน้ำมัน
เออเชฟครับตอนนี้ โอ้ ไอที่ดำๆนี่คืองาใช่ไหมครับ ช็อกโกแลต
ไม่มันมาทอดหมูทอดอะไรไงมันก็ติดแล้วแม่เรามาล้างกระทะก่อน
อ๋อ นี่คือ ความกริวของเนื้อไข่ที่ได้มาจากกูเม่ใช่ไหมครับ
มันจะติด
มึงเป็นบาเกลปะเนี่ย
สำหรับเชฟผู้ท้าชิงวันนี้คุณจะเอาเมนูอะไรมาสู้กับ
แบ
อ่าผมจะเอาเพิ่มเร็วกุ้ง
มึงพูดอะไรครับเนี่ย
เดี๋ยวมารู้เรื่อง
มึงพูดอะไรครับเนี่ย
อาจารย์ต้อมครับผมถ้าอยากสอนแบบสื่ออาจารย์ต้อมอาจารย์ต้อมต้องล้างกระทะก่อน
โอเค
ต้องปิดแล้วก็ล้างกระทะ
ไม่ล้างไม่เก็บ
ไม่งั้น ไม่มันมันไม่ฟูมัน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 พลิกยาก
ไม่ ไม่เป็นไร
อย่ามาสอนแค่ว่ายน้ำ
มันพลิกยากจริง
ถ้าไม่ใช่ไข่ทอดก็จะเป็นผัด
ก็มันเป็นไข่ไข่สับแล้ว
ผัดไข่ไปเลย
จัดไปผัดไข่ครับผม
ไอเอาข้าวลงมาผัดเลยดีกว่าไอ้เหี้ย
มันสุกแล้วเพราะมันสุกแล้ว
ว้าย
สุกแล้วสุกแล้ว เราไม่ผัดไข่เนาะ
ไอ้นี่นี่เอาเอาใส่นี่กองน้ำมันกองน้ำมันก่อน
เออใส่ของน้ำมัน
นี่กองน้ำมันก่อนตักใส่นี่
อาจารย์ต้อมต้องล้างกระทะก่อน
ไปล้างล้างไหม
อ้าวเดี๋ยวเวลาผมไปเตือนเด้อ
กูเกิดมาทั้งชีวิตกูเพิ่งเห็นมึงทอดไข่ห้าหกคน
วุ่นวายเหลือเกิน
จริง
อย่ามาซอนแคว่ายน้ำ
อะไร
อย่าซอสแขะไว้น้ำท่านผู้ชม
ต้องใส่รสดีปะเนี่ย
ใส่แล้วใส่แล้วใส่แล้ว
ใส่แล้ว
ผู้ชมครับแม่
ชาคริสครับ
อะไรเนี่ยอะไรอะไรอะไรเนี่ย
อะไรอะ
อะไรอะไรเนี่ย
ไอ้เพิ่มไฟเพิ่มไฟให้มันหน่อยเพิ่มไฟเพิ่มไฟแบบแรงๆอ่ะแรงๆ
อ๋อคุณครับยาไม่ใส่ครับ
หลอดเดียวพอแล้วมั้ง ไอ้เหี้ยคนละไฟ
ไฟไฟไฟ
เมื่อกี้มันสวยแล้วแต่พวกมึงให้ผัดเนาะ
เอาเพิ่มไฟเพิ่มไฟก่อนเพิ่มไฟ
เดี๋ยวนึงมันตักออกก่อน
คุณผู้ชมฮะนี่เป็นเมนูไข่สับนะฮะของเชฟปอนเชฟกระทะเหล็กของเรา
เอาแบบ เอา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 ไฟให้เพิ่มเพิ่มแสงหน่อย
มันเมนูไข่เจียวไม่ใช่ไข่สับ
และนี่คือเมนูที่ชื่อว่า
อันนี้ครับ
ไข่สับ
ไข่
คนใดที่ได้เจียวคือคนเดียวที่เจียวไข่นะครับผม
ไข่ชิ้นนี้นะครับ คนเดียวถูกใจ โอ้
อาจารย์มาพร้อมเสิร์ฟ เอา
นะครับอันนี้ไข่ไข่ไม่ใช่ไข่ธรรมดาครับ
เฮ้ยมันไข่อะไรครับเนี่ย
ไข่ไดโนเสาร์
ไปซะ
อะไร ถ่ายอยู่เดี๋ยวไปลง YouTube ช่องกู
ไม่ใช่ว่า
เฮ้ยเพิ่มไฟเพิ่มไฟหน่อย
เว้ยต้มเดี๋ยวมันทำไหม
เพิ่มไฟหน่อย
อะไรไม่อะไร
ซาซามาเกโกใกล้
เฮ้ยมันสุดกูเพิ่มไฟอีกก้อนเฮ้ย
สูตรกู
ไปไปเฮ้ยมึงดับไปด้วย
มึงหลับทำไมโอ้โหเพิ่มไฟเพิ่มไฟเกมเพิ่มไฟเอาแบบแรงแบบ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 ไม่บ้านอ่ะ
มันกระทะไหม มึงมึงจ่ายนะมึงจ่ายนะ
เฮ้ยมึงมึงไม่เกิน
มึงจ่ายนะแม่บ้าน
อันนี้นี่แหละกระทะ
ไม่ไม่ไม่อีกไม่
กระทะมันไหม้แล้ว
ไอ้อีกนิดนึง นิดนึงอีกนิดนึง
ไม่แล้วไม่แล้ว
โอเคแค่นี้แหละ
เสื้อกูไม่หมดแล้ว
เอา
แค่นี้แหละแค่นี้แหละ
ใครอยากอาบน้ำมรกตบ้างแม่
ไอ้เหี้ย
มึงดูการ์ตูนเรื่องไหนเนี่ย
ตะไคร่น้ำล้วนๆเลยมันแบบน้ำมรกต
ไอ้เหี้ย ว้า
สัมภาษณ์ดิสัมภาษณ์ตัวนี้
ใครสับไปเลย อยู่เชฟต้ม
นิ่งนะ
เออสำหรับเชฟผู้ท้าชิงฮะวันนี้คุณเอาเมนูอะไรมาสู้กับเชฟกระทะเหล็กของเราครับผม
เอา ไข่ซอสน้ำพริก
โอ้พี่อร่อยเนาะ
ไข่ซอสน้ำพริกนะฮะคุณคิดว่าเมนูนี้จะเอาชนะซอส
ต้มกระทะไหม้แล้วไอ้เหี้ย
น้ำพริกเราน้ำพริกเรานี่คือไม่ได้มาได้ง่ายครับเรา
กระทะไหม้แล้ว
อื
อะไรมึงเนี่ยเฮ้ย
มันไหม้แล้ว
มันก็ไม่ช่างมันไหมไม่ช้า
มันเป็นสูตรของเขาอ่าคุณชาคิดครับ
ไม่จังหวัด
คุณคิดว่าการที่ทำปล่อยให้กระทะไหม้อย่างนี้
อ้าว
คุณคิดว่ามันดีหรือเปล่า
อ่าเราจะได้ อ่าดีครับผมจะได้แบบกินไอของกระทะนะครับแล้วมาผสมผสานกับไข่พอดีครับ
อืม นี่แน่ แล้ว
มันกลมกลืนกันพอดีก็ทำให้เป็นไข่ที่
ไอ้ไฟจะลุกได้ไอ้เหี้ย
เออแล้ว
ที่ไม่เหมือนใคร
เออไปทอดทันทีนะครับ ผมรออยู่
ตอนนี้เราก็จะเริ่มทอดแล้วครับผม
ทางนี้
ครับ ดูเสียงนะครับ
ไอไอการเราเริ่มจากการที่แบบเราวางไข่
มึงอะไรมึง ไหม้หมดแล้ว
ไข่ไหม
เอาละครับ ฟังเสียงเนื้อของเชฟนี้
ผมไม่ไม่สร้างขนาดนั้น เออ
ฟูฟูฟู
แม่ไข่สีดำนี่ไม่ได้ไหมนะครับมันเป็นไข่ชาโคนะครับ ของทางด้านเชฟผู้ท้าชิงของเรา
ทอดไข่ไหม
วิดน้ำครับตอนนี้เป็นไข่น้ำ
ไอ้เหี้ยมึงเผาบ้านยังไงเนี่ยไอ้สัตว์
กดดำอีก
ล้างกระทะกับอาจารย์ มันต้องล้างกระทะมันติดเนื้อหมูติดอะไร
เป็นสูตรเป็นสูตร
ไม่ไหม้แล้วอ่ะ
เบา